ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
8 นาฬิกา
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกยาเป็นชาลี พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย